พลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่ สาม พร้อมด้วยนายนิกรศิระโรจนานนท์อธิบดีกรมป่าไม้พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และคณะศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมเดินทางมาเยี่ยมเยียนและบรรยายเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมสู่เส้นทางฝันที่วาดไว้ณหอประชุมโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมโดยมีว่าที่ร้อยโทณัฐรัตน์ใหญ่ผาผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที เพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและรับชม วี ที อาร์ แนะนำโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมพร้อมประวัติศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่าของโรงเรียน จากนั้นพลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่ สาม ได้บรรยายหัวข้อเสริมสร้างแรงบันดาลใจสู่เส้นทางฝันที่วาดไว้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม พร้อมทั้งตอบข้อซักถามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักเรียนบรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและพลังแห่งความฝันของเยาวชนสามัคคีวิทยาคม